ว่าน้ำเห็ดเทียนโกนั่นเองใช่ไหมคะอืมนะคะแล้วทราบมาไหมว่าน้ำเห็ดเทียนโกเนี่ยมีเห็ดผสมอยู่กี่ชนิด
ก็แล้ว ใช่ครับถูกต้องครับ
ไม่ทราบแน่ๆเลย
ลอง อ่า
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียว
ไม่ทราบ เออใช่ไหม
คือบางทีอ่านอยู่แต่ว่าไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ครับอ่า
อ่านะคะก็คือถ้าเกิดไม่รู้เนี่ยไม่เป็นไรคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะมารู้พร้อมๆกันเลยดีกว่านะคะ
ก็
ครับ
ในน้ำเห็ดเทียนโกของเราเนี่ยนะคะจะบอกว่าเห็ดแต่ละชนิดเนี่ยโอ้โห ไม่ใช่เห็ดบ้านๆเลยนะคุณ
อ่า
import มาเลยนะคะมาเห็ดชนิดแรกเลยนะคะนั่นก็คือเห็ดชิทาเกะนั่นเองค่ะ
อ่า
ครับ
อาจารย์เห็ดชิทาเกะนี้ช่วยเรื่อง
ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของระบบท่อเลือดให้มีการยืดหยุ่นตัว
ค่ะ
เพื่อให้เลือดไหลคล่อง
ค่ะ
เนื้องอกจะได้ไม่เป็นเพราะเนื้องอกมะเร็งเกิดจากท่อเลือดมีการช้ำมีการเปราะแล้วก็แตกง่าย
อ่า
นะครับแล้วก็เห็นว่ามีงานวิจัยว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์ทำให้ดีขึ้น
อ๋อนะคะ
ครับ
ก็ไม่ได้รักษาให้ให้ขาดหายไปจากโรคนั้นหรอกแต่ว่าก็คือช่วยให้คุณเนี่ยมีชีวิตที่ยืนยาวขึ้นนะคะอ่าต่อมาค่ะเห็ดชนิดที่สองนะคะนั่นก็คือเห็ดไมตาเกะนั่นเองค่ะ
ครับ ครับตัวนี้จะช่วยในเรื่องของตับอ่อนใครที่ตับอ่อนเริ่มมีปัญหาก็คือเริ่มเป็นเบาหวาน
ค่ะ ค่ะ
นะครับตัวนี้จะช่วยโดยตรงเกี่ยวกับตับอ่อนคือควบคุม
อ๋อ
ระบบน้ำตาลในเลือดครับ
ค่ะนะคะก็รักษาระบบน้ำตาลให้เป็นปกติใช่ไหมคะอ่ะต่อมาโอ้ยอันนี้พี่เปคุณอภิชาติ
ครับ
ครับ
เห็ดชนิดนี้แพงมากๆนะคะนั่นก็คือเห็ดถังเช่านั่นเอง
ครับ
ครับ
ค่ะเห็ดถังเช่านี้
เห็ดถั่งเช่าเนี่ยก็จะช่วยฟื้นฟูไปช่วยฆ่าเชื้อในปอดแล้วก็ฆ่าเชื้อในระบบเลือดแล้วก็ฟื้นฟูไตจะได้ในเรื่องของสมรรถภาพทางเพศด้วยตัวนี้แหละที่ทำให้เรากินแล้วถ้าใครมีเชื้ออยู่ในร่างกายไม่ว่าเชื้อโรคอะไรแล้วแต่หรือเชื้อภูมิแพ้เนี่ยจะมีอาการตัวร้อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หายใจร้อน
ครับ
เอ่อบางทีอาจจะนอนไม่หลับในคืนแรกนะครับ
ใช่
เป็นอาการเหมือนเป็นไข้ที่ว่าครับ
อืม เหรอคะก็คือนอนไม่หลับเลยเหรอ
ครับ
ครับถึงบางบางคน
อาจารย์ บางคนนอนแบบขั้นเนื้อขั้นตัวกันเลยทีเดียว
มาช่วงแรกเป็นช่วงแรกครับ
นะคะอ่ะต่อมาค่ะเห็ดชนิดที่สี่นะคะนั่นก็คือเห็ดยามาบุชิตะเกะนั่นเองค่ะเห็ดนี้เป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ ครับ ตัวนี้จะเน้นให้ตับมีการ ฆ่าเชื้อพวกเชื้อแบคทีเรีย
ค่ะ อืม
แบคทีเรียที่เรากินกับอาหารเข้าไปที่เข้าทางปากเนี่ย
ค่ะ
ตับจะจัดการก่อนเพราะจะเร่งการทำงานของตับให้มีการฆ่าเชื้อในตับ
อืม
นะเร่งการในในเรื่องของการย่อยนะผลิตน้ำย่อยไปย่อยพวกไขมันต่างๆนะตัวนี้จะเน้นในตับโดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ โดย ช่วยในเรื่องของตับ
ได้ผิวหนังมีความชุ่มชื้นนะครับขยายหลอดเลือดนะเพิ่มปริมาณเลือดที่เข้าไปเลี้ยงหัวใจก็คือท่อเมื่อเมื่อไขมันถูกย่อยปุ๊บเนี่ยไขมันจะกลายเป็นน้ำไหลคล่องไขมันไม่เป็นก้อนครับ
ค่ะ ค่ะ แสดงว่าเห็ดเห็ดชนิดนี้หรือเปล่าที่ไปช่วยให้ผิวหนังของเราเนี่ยมีน้ำหล่อ
มีน้ำมันออกมา
น้ำมันออกมาใช่ไหมคะ
พอน้ำมันออกมาก็ทำให้ผิวเราชุ่มชื้นขึ้นครับ
ก็จะชุ่มชื่นอ่านะคะอ่าต่อมาเห็ดชนิดนี้คุ้นเคยกันดีคุณผู้ชมค่ะนั่นก็คือเห็ดลิ้นจือนั่นเองเห็ดลิ้นจือดียังไงคะ
ครับเห็ดลิ้นจือจะเน้นโดยตรงไปที่ไตเราดูรูปทรงมีลักษณะคล้ายไต
ค่ะ
นะ
อ๋อ
ก็คือไปทำให้มีการฟอกน้ำเสียของเสียในในเลือดเราที่เป็นน้ำเนี่ยนะมีการขับทิ้ง
ค่ะ
ทำให้อาการบวมต่างๆหายอาการปวดข้อปวดเข่าที่ที่มันหล่อลื่นไม่ดีน้ำมันหล่อลื่นถูกถูกน้ำมันถูกพวกนี้ฆ่าฆ่านะฮะพวกกรดยูริกเนี่ยตัวนี้ไปเร่งให้มีการขับกรดยูริกทิ้งออกไปให้เร็วที่สุด
ค่ะ อืมก็คือขับออกไป
ครับ โรคกระดูกผุง่าย พวกโรคต่างๆเหล่านี้ก็ช่วยให้ดีขึ้นด้วยเพราะว่ากรดตัวนี้มันจะทำลายระบบกระดูก
อ๋อมีประโยชน์ต่อกระดูกนั่นเองนะคะ
ครับ คือไม่ไปทำไม่ให้กรดตัวนี้ไปทำร้ายกระดูกพอกรดตัวนี้เกิดขึ้นปุ๊บขับทิ้งทางไตเลย
อ่า อ๋อคือป้องกันไปเลย
ครับ
และเห็ดชิ้นสุดท้ายนะคะนั่นก็คือเห็ดหัวลิงนั่นเองค่ะอาจารย์เห็ดหัวลิงชื่อน่ารักมากเลยนะคะ
ครับ
<laughs> อ่าเห็ดหัวลิงนี่นี่ดียังไงคะ
ครับ ช่วยในเรื่องของการทำให้ตับเนี่ยรับน้ำย่อยรับน้ำน้ำเลือดเสียจากม้ามเนี่ยนะส่งไปสู่ตับเพื่อผลิตเป็นน้ำย่อยก็คือเหมือนกับเพิ่มปริมาณน้ำย่อยให้มากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ระบบย่อยอาหารจะได้ดีขึ้นม้ามก็จะได้ไม่มีการบวม
ค่ะ
นะครับตัวนี้นะครับเน้นในเรื่องของของตับอีกแล้วครับ
อืมนะคะนี่เห็นไหมรู้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะกับเห็ดถึงหกชนิดนะคะแล้วก็ไม่ใช่เห็ดแบบว่าธรรมดาธรรมดา
ดีครับ
import เข้ามาทั้งนั้นเลยนะคะแสดงว่าพี่สองคนคือผู้โชคดีนะคะที่ได้
ครับใช่ครับ
ทานน้ำเห็ดเทียนโกของเรานะคะแล้วอยากจะถามนิดนึงว่าพอทานไปแล้วเนี่ยนะ เพื่อนๆ หรือว่าคนคนใกล้ชิดต่างๆเนี่ยนะคะเขาแบบเอ้ยทำอะไรแนะนำหน่อยได้ไหมเราอยากจะสวยแบบพี่เปบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใกล้เคียงเพื่อนญาติพี่น้องครับ มีครับบางทีก็มีคนถามจริงๆครับก็เลยแนะนำไป
ค่ะ แนะนำ
พอแนะนำไปบางคน เขาพูดแล้วก็สงสัย
อ่า
คือสงสัยแล้วก็ ผมก็เลยโทรมาให้ผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ
เขาอธิบาย
ไปคุยให้อธิบาย
อ
ครับ
บาง
ืม
เอาอย่างนี้
ทีเรารู้จักกันอาจจะ
นะ
เชื่อมั่งไม่เชื่อมั่งลักษณะนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลย มีผู้ผู้ช่วยเข้ามา
อ๋
ครับ
อีกทีหนึ่งครับ
ตอนนี้ก็
อ
ขายกันเป็นอาชีพด้วยเลยใช่ไหมเป็นอาชีพ
ก็
<laughs>
หนึ่งเลย
เริ่มแล้วครับ
อ๋ออันนี้เริ่มแล้ว
เริ่มขายแล้ว
มีทางเห็นมองมองเห็นช่องทางนะครับ
ใช่ไหม
ครับ
อ๋อจะเป็นตัวแทน
ครับเพราะ
เห็นใครป่วย
จำหน่ายแล้วใช่ไหม
ว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายคือเราไม่ต้องเป็นนั้นเงินได้ทองคือเรา เราแนะนำให้เขาหายให้เขา
อืม
ครับ
สบายเราก็จะได้บุญด้วยได้
โอ้
ครับ
กุศลด้วยครับ
ถูกต้องเลยได้ทั้งแบบ
แล้วคุณ
ครับ
ว่าสุขภาพดีบุญ
พี่อ่ะ
ใช
ดี
คุณพี่ผู้ห่ญิงได้ช่วยขายมั่งแล้วยังเนี่ย
อืม
ช่วยกับเพื่อน
ก็
แนะนำเพื่อน
เพื่อนถามบ้างไหมว่ามีเคล็ดลับอะไรทำไม
ครับ
<laughs>
ใช้ครีมอะไรหน้าเด้งจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็ถามแต่บอกเขาไม่ได้ใช้อะไร
อ๋อ
ก็ใช้ธรรมดาแป้งกระป๋องธรรมดา
แกงกระป๋องธรรมดาด้วย
ครับ
แต่มาเห็นเห็นเพื่อนเขาถามบอกว่าทำอะไรจึงไม่เหนื่อยลักษณะนี้เขาถามมา
นะคะ อ่าเพราะว่าเมื่อก่อนเหนื่อย
เขาบอกทำงานไม่
ครับ
ง่าย
เหนื่อย
เหนื่อย
ใช่ไหม
ไม่เคยนั่น
ใช่
โอ้ทำไมดูเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยค่ะพี่เปตอบว่าไงคะ
ก็บอกก็กินน้ำเห็ดนะ
อ๋อทานน้ำเห็ดแล้วเพื่อนแบบเอ้ยมันคืออะไรหาให้เราทานบ้างสิ
ครับ
ก็แนะนำเพื่อนไปทานเขาก็เป็นอย่างที่พูดเนี่ยค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
จะไม่สบาย
ค่ะ
จะมีอาการไม่สบาย
เหมือนจะเป็นไข้ค่ะ
อืม
นั่นคือ คือทุกคนที่เป็นมีเชื้อภูมิแพ้อยู่ในร่างกายนะครับขบวนการฆ่าเชื้อในร่างกายธรรมชาติจะให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยเข้าไป
ค่ะ
ห้อมล้อมเชื้อโรคแล้วก็ปล่อยความร้อนใส่
ค่ะ
เลยทำให้คนที่ เม็ดเลือดขาวกำลังทำงานอยู่นี่ตัวร้อน
อืม
ครับ
หรือขณะที่เราเป็นไข้ต้องตัวร้อนใครที่เป็นไข้และตัวเย็นนั่นคือระยะสุดท้ายครับ
แล้วสุดท้าย
รักษายาก
โอ้โห
ต้องหาหมอ
ต้องหาหมอแล้ว
แต่ถ้าใครที่เป็นไข้และตัวเย็นไม่ต้องไปกินน้ำเย็นไม่ต้องกินเค็มไม่ต้องเอาผ้าเย็นเช็ดตัวนะฮะอย่าไปเช็ดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นั่นคือมันกำลังฆ่าเห็ดพวกนี้ทำไมเกิดที่เมืองหนาวเพราะคนเวลาเป็นไข้เนี่ยมักจะเป็นไข้ตอนหนาวจัด
อื
ครับ
เพราะตอนหนาวจัดเราสร้างความร้อนไม่พอมันเลยทำให้เชื้อโรคจู่จู่โจมเพราะคนเป็นไข้ห้ามกินเค็มห้ามกินน้ำเย็นห้ามเอาผ้าเย็นเช็ดตัว
ม ค่ะ
ครับ
คนเป็นไข้ถ้าลงไปอาบน้ำเย็นเรียบร้อยไข้เสียชีวิตเลยเขาเรียกไข้หลบในเพราะฉะนั้นเห็ดพวกนี้เลยไปเกิดในเมืองหนาวเพื่อช่วยเหลือคนเมืองหนาวเวลาไข้
อ๋อใครใครขึ้น อืม โอ
นะครับแต่ขณะนี้เมืองร้อนอย่างบ้านเราเนี่ยเชื้อโรคมันก็รุนแรงเหลือเกินเอาไม่อยู่
้ค่ะ ค่ะ
ครับ
เราเลยต้องเอาพืชสมุนไพรที่รุนแรง
อืม
ในการฆ่าเชื้อเนี่ยนะเข้ามาทาน
ครับ
อืมช่วยด้วย
นะอย่างไข้หวัดพัฒนาขึ้นเรื่อยเห็นไหม
ค่ะ
เพราะวันนี้ใครที่มีเชื้ออยู่ในร่างกายหรือจับดูตามกล้ามเนื้อจะนิ่มนั่นแสดงเชื้อเยอะแล้ว
ครับ
นะ
อืม
กล้ามเนื้อเล็กลงนิ่ม
ค่ะ
อืม
อ่าคุณทานไปเนี่ยก็จะมีอาการตัวร้อนแน่นอน
อ่านะคะอย่าตกใจถ้าเกิดว่าทานแล้วตัวร้อนนะคะคุณผู้ชมค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวให้นะคะทั้งสองคนนะคะทั้งคุณอภิชาติแล้วก็ทั้งพี่เปเนี่ยนะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยที่อาจจะป่วยก็ดีหรือยังไม่ป่วยก็ดีนะคะให้มาสนใจผลิตภัณฑ์ของเราหน่อยนิดนึงค่ะ
ครับ ครับ ได้ครับ คือท่านผู้ชมได้ชมได้ฟังแล้วก็อยากจะ ขอแนะนำให้ลองทานดูนะครับ
ค่ะ
คือ คือสมุนไพรตัวเนี้ย ถ้าพูดว่าฟังถ้าไม่รับประทานจะไม่รู้นะเหมือนกับเล่าเรื่องหนังมันเล่าไม่จบหรอกครับต้องรับประทานเองมามาสัมผัสเองจะได้บอกว่าเออมันดีจริง
อ่า ค่ะ ค่ะ
มันจะได้รู้จริงนะครับเพราะว่าตรงนี้
อืม
มันมันเหมือนกับทำบุญจริงๆนะครับ
ค่ะ
กินแล้วมันหายแล้วหายแบบมันช่วยแบบได้ครับเป็นเรื่องจริงนะครับ
เหมือนช่วยคนด้วยอืมเนาะเป็นเรื่องจริงด้วยเนาะต้องให้ผู้เชี่ยวชาญด้วยฝากถึงคุณผู้ชมด้วย
ครับ ครับ
ครับถ้าถามผมผมก็อยากให้ทุกคนได้ทานนะครับอย่ารอให้ป่วยแล้วทานเพราะถ้าวันที่คุณป่วยแล้วเนี่ยเสียงานเสียการ
เออ ค่ะ ค่ะ
คนต้องมาเฝ้า ปัญหาตามมาอีกเยอะแยะนะแล้วกว่าจะเบิร์นหรือกว่าจะฟื้นกลับมาสภาพเดิมบางทีต้องใช้เวลาสี่เดือนห้าเดือนอย่างคนเป็นอัมพฤกษ์อย่างน้อยๆก็
ค่ะ ค่ะ
เจ็ดแปดเดือนแล้วกว่าจะฟื้นขึ้นแต่ถ้าเราทานก่อนป้องกันก่อนเหตุการณ์นั้นก็ไม่เกิดขึ้นนะครับเพราะคนที่สุขภาพดีก็ทานเดือนละขวดก็ยังดีนะคนที่สุขภาพไม่ไม่ดีก็ทานต่อเนื่องกันสักลังหนึ่ง
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
นะครับเพราะขวดทานได้ประมาณ สามสี่ วันเท่านั้นเองนะขวดไม่ใหญ่มากครับ
อืม ใช่
ทานง่ายทานอร่อยนะตั้งเผลอๆลูกคิดว่าเป็นขนมหวาน
ครับ
นะครับนะให้
<laughs> แอบ
อันนี้
ทานไป
ทาน
อย่างนี้เป็นเรื่องจริงครับเพราะว่าตัวนี้
ค่ะ
ถามว่ากินแล้วรวย
กินแล้วรวย
ครับ กินแล้วรวยรวยไงครับ รวยสุขภาพ
ยังไงคะ อ๋อเมื่อสุขภาพด
สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เงินเราก็ตามมาเองครับ
ี แล้วก็ขยันทำงานได้มากขึ้นมีแรงทำงานได้มากขึ้นก็จะรวยได้มากขึ้นเออ
ทำโอก็ได้ขึ้นครับเงินก็ตามขึ้นมาด้วยจริงๆครับ
แสดงว่าต้องรับจ็อบเช้าเย็นเช้าเย็นรับกะเย็นแน่นอนเลยใช่ไหมคะเนี่ย
แน่นอนครับแน่นอนนะครับครับ
อ่าเอาละค่ะ
คือมองเห็นช่องทางแล้วครับครับเห็นแล้วครับ
เออมองเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าดีจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าอยากจะมีสุขภาพดีนะคะเหมือนพี่อภิชาติแล้วก็คุณเปนะคะก็อย่าลืมค่ะนะคะกับน้ำ เห็ดเพื่อสุขภาพของเรานะคะเทียนโกนั่นเองนะคะถ้าสนใจค่ะหมายเลขข้างล่างนี้พร้อมแล้วนะคะโทรมาค่ะจะมีผู้เชี่ยวชาญนะคะคอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะแล้วก็มีโปรโมชั่นดีๆรอคุณผู้ชมอยู่นั่นเองค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเวลาหมดหมดเวลาแล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะพี่อภิชาติขอบคุณคุณเป
ครับ ครับเช่นกันครับ
ค่ะ
และสุดหล่อประจำรายการของเรานะคะอาจารย์ค่ะขอบคุณมากเลยค่
ครับ
ครับอาจารย์
ะ
ครับ
ครับ
นะคะอย่าลืมนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราเจอกันใหม่นะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน